กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี โดยพันเอกอนันต์กฤษดวงอำพร สวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกท่านค่ะ วันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี ศูนย์ประสานงานประชาคมอาเซียน ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป โดยพันเอกอนันต์กฤษดวงอำพร ได้ส่งหม่อนแช่น้ำผึ้ง ได้ให้ ทุกท่านเติมพลังความสุข กำลังกายที่แข็งแรง กำลังใจที่เข้มแข็ง หม่อนแช่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเดือน 5 แท้ๆ มัลเบอรี่ก็คือหม่อนสดบ้านเรา ต้นตำรับสูตรโบราณนะคะ ดื่มกับน้ำอุ่น 1 ช้อนชา ทุกเช้าและก่อนนอน บำรุงสุขภาพดีนักหนา ศูนย์ประสานงานมวลชน เป็นผู้จัดทำโดยได้รับคำแนะนำจากพันเอกอนันต์กฤษดวงอำพร เพื่ออยากส่งให้ทุกท่านที่รักเคารพได้มีสิ่งดีๆในวันปีใหม่ไทยนะคะ ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ สมุนไพรไทยน่ารู้อนุรักษ์คู่มรดกแผ่นดิน มีไว้ให้เรากินเราใช้ตามศาสตร์พระราชา ขอบคุณทุกท่านด้วยความปรารถนาดีจากพันเอกอนันต์กฤษดวงอำพร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี